เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ 2 กันยายน วันนี้รอบค่ำครับมาเริ่มกันที่ประเด็นจากการที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจัดหนักไปกว่า 200 ล้านปอนด์ในตลาดนักเตะรอบซัมเมอร์ที่เพิ่งจบไป กับการคว้านักเตะ 5 คนได้แก่มาริอุส กุนยา แบรนด์ เอมเบอโม เบนจามิน เชสโก เซนลาเมนส์ และก็ดีโกเลออน ซึ่งดูแล้วมันก็ขัดกับการที่สโมสรเพิ่งจะจบในอันดับ 15 ในลีกเมื่อปีก่อน แถมยังไม่ได้ตั๋วลุยบอลยุโรปเลยแม้แต่รายการเดียวด้วยล่าสุดนะครับทางลอรี่วิทเวลสายข่าวผีแดงเราจาก The Atlantic ได้ออกมายืนยันครับว่าถึงแม้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะใช้เงินไปร่วมกว่า 200 ล้านปอนด์แต่มันก็ยังปลอดภัยจากทั้งกฎ FFP และก็ PSR ที่คอยควบคุมการใช้เงินของแต่ละสโมสรในฟุตบอลยุคนี้ซึ่งวิทเวลนะครับก็เผยอีกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะมีสถานะทางการเงินที่แข็งแกร่งขึ้นมากในปี 2026 จากการทำตามแผนการเงินโปรเจกต์ 90 ซึ่งเป็นแผนเพิ่มความสมดุลทางการเงินให้เพิ่มขึ้นปีละ 90 ล้านปอนด์ผ่านการลดค่าใช้จ่ายต่างๆในสโมสร การทำงานความร่วมมือทางธุรกิจกับพาร์ทเนอร์ และการซื้อขายนักเตะอย่างชาญฉลาดอย่างเช่นในช่วงซัมเมอร์นี้ครับอยู่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับได้ใช้เงินกู้ไปประมาณ 300 ล้านปอนด์เพื่ออัดฉีดให้กับรูเบน อาโมริมได้ใช้ในตลาดนักเตะ 2 รอบที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามครับเมื่อแผนโปรเจกต์ 90 บรรลุผลสำเร็จแล้วสโมสรก็จะกลับมาใช้เงินทุนของสโมสรเองอีกครั้งในการดำเนินงานต่างๆนั่นเองครับ รายงานต่อมาของลอรี่วิทเวลครับเป็นเรื่องของคาร์ลอส บาเลบากองกลางตัวรับจากไบรตันที่ก็มีข่าวแรงมากกับทัพผีแดงเราแต่ทว่าสุดท้ายดีลก็ไม่เกิดขึ้นเนื่องจากว่าไบรตันนะไม่อยากจะปล่อยนักเตะออกมาและหากว่าจะปล่อยจริงก็อาจต้องใช้เงินทุนมากกว่า 100 ล้านปอนด์ซึ่งมันก็เกินงบที่สโมสรประเมินเอาไว้ ทั้งนี้ครับลอรี่วิทเวลก็ได้พูดถึงดีลที่เกือบจะเป็นไปได้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับทางคาร์ลอส บาเลบาเอาไว้ว่ารูเบน อาโมริมพยายามอย่างหนักในการผลักดันให้สโมสรคว้าตัวคาร์ลอส บาเลบาเข้าร่วมทีมเพราะว่าเขาเนี่ยต้องการที่จะได้กองกลางคนใหม่อย่างน้อย1คนเข้ามาเพิ่มเติมและต้องเสียทั้งคริสเตียน เอริกเซนที่หมดสัญญาและก็รวมถึงการปล่อยโทบี้ คอลเยอร์ออกไปด้วยสัญญายืมตัวซึ่งความเห็นนี้ครับเซอร์จิม แรดคลิฟเนี่ยก็สนับสนุนแนวทางนี้เช่นกันแต่ว่าสุดท้ายสโมสรก็ไม่สามารถหาเหตุผลใดๆมารองรับเพื่อจะจ่ายค่าตัวมหาศาลเพื่อแลกกับคาร์ลอส บาเลบาในช่วงซัมเมอร์นี้ได้โดยในช่วงเริ่มแรกของการเจรจานั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรู้สึกว่าคาร์ลอส บาเลบาจะมีค่าตัวใกล้เคียงกันกับเจ้าเปโดรที่ย้ายไปเชลซีด้วยค่าตัว 60 ล้านปอนด์แต่ว่าสุดท้ายราคามันก็ไปไกลกว่านั้นมากครับทำให้สโมสรต้องพับแผนไปถึงแม้ในเรื่องสัญญาส่วนตัวและรายละเอียดระหว่างนักเตะได้รับการสรุปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ตามแต่ทั้งนี้ครับลอรี่วิทเวลก็ยืนยันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยจะกลับมาหาคาร์ลอส บาเลบาอีกครั้งในซัมเมอร์ปี 2026 อย่างแน่นอนครับ อัปเดตต่อมาของลอรี่วิดเวลนะครับก็ยังได้พูดถึงดีลการย้ายทีมของราสมุสฮอยลุนที่ตอนแรกเหมือนเจ้าตัวนะไม่อยากจะย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึงแม้ว่าทีมจะเซ็นเบนจามินเชสโกเข้ามาแล้วก็ตามทว่าสุดท้ายนะครับเจ้าตัวก็ยอมตอบตกลงย้ายไปยังนาโปลีในรูปแบบสัญญายืมตัวและก็พ่วงบังคับซื้อขาดในช่วงซัมเมอร์หน้าทั้งนี้ครับกับเรื่องราวของราสมุสฮอยลุนนั้นทางลอรี่วิดเวลได้ระบุมาว่า หนึ่งในแรงจูงใจที่ทำให้ราสมุสฮอยลุนไม่ตัดสินใจย้ายทีมในตอนแรกนั้นเนื่องจากว่าเขามองว่าตัวเองเป็นนักเตะที่ดีกว่าเบนจามินเชสโกและสามารถจะแข่งขันแย่งตำแหน่งกันได้และการพิสูจน์ตัวเองในการฝึกซ้อมก็อาจจะเปลี่ยนความคิดของรูเบนอาโมริมที่มีต่อเขาได้เช่นกันแต่อย่างไรก็ตามนะครับสโมสรก็มีการตัดสินใจร่วมกับรูเบนอาโมริมไปแล้วว่าเขาน่ะไม่ดีพอซึ่งก็มีการพิสูจน์ไปแล้วในซีซั่นที่ผ่านมาแบบเต็มซีซั่นก่อนที่สุดท้ายครับฮอยลุนก็ต้องเก็บกระเป๋าย้ายไปยังนาโปลีอย่างที่เราทราบกัน มากันที่ข่าวควันหลงหลังเกมคาราบาวครับณที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแพ้ต่อกริมสบี้ทาวน์ทีมจากลีกทูร่วงตกรอบแบบสุดช็อกไปเมื่อช่วงกลางสัปดาห์ก่อนนะครับล่าสุดน่าเกิดเรื่องดราม่าขึ้นอีกแล้วเมื่อทางไมค์คีแกนสายข่าวของ Daily Mail ครับรายงานเข้ามาว่ากริมสบี้ทาวน์น่ะส่งนักเตะลงทำการแข่งขันเกมคาราบาวครับกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแบบไม่ถูกต้องตามกฎโดยนักเตะอย่างคลาร์กโอดัวลงทะเบียนนักเตะไม่ทันเวลาก่อนเกมการแข่งขันหลังเกินเวลาไปประมาณ1นาทีด้วยกันครับโดยสมาคมฟุตบอลอังกฤษนะก็ลงโทษปรับไป 20,000 ปอนด์แต่ว่าก็ยังไม่ได้มีการตัดสิทธิ์ทีมให้ตกรอบแต่อย่างใดนะครับซึ่งทีมผีแดงของเราเนี่ยจะมีเวลาในการร้องเรียนเรื่องนี้เป็นเวลา 5 วันจากนี้ด้วยกันแต่ทั้งนี้ครับส่วนตัวผมนะคิดว่าอย่าเลยดีกว่าปล่อยให้ตกรอบไปแบบนี้แล้วครับแค่นี้ก็โดนแซวจะแย่อยู่แล้ว มาต่อกันที่เรื่องของผู้รักษาประตูรายใหม่ของทีมผีแดงเราครับนั่นก็คือเซเนอร์ลาเมนส์ที่สโมสรเซ็นเข้ามาในช่วงท้ายตลาดด้วยราคา 21 ล้านปอนด์แต่จุดนี้ครับมันก็มีทั้งแฟนบอลที่เห็นด้วยและก็ไม่เห็นด้วยโดยเฉพาะในฝั่งที่ไม่เห็นด้วยครับมองว่าปัญหาในตำแหน่งผู้รักษาประตูของทีมตอนนี้มันต้องได้ประตูที่มีประสบการณ์เข้ามาปิดแผลเวอะที่ทั้งโอนาน่าและก็บาเยนเดียทำเสียมาทิ้งไว้เต็มไปหมดแต่การที่แมนยูไนเต็ดนะไปดึงเซนลัมเมนส์ซึ่งมีประสบการณ์แค่ในลีกเบลเยียมแถมก็ยังเป็นการเล่นในลีกสูงสุดแค่ปีเดียวเท่านั้นมันจึงดูเสี่ยงมากแถมก็ยังต้องรับมือกับแรงกดดันระดับมหาศาลในรั้วโอลด์แทรฟฟอร์ดอีกต่างหาก ทั้งนี้ครับล่าสุดริโอเฟอร์ดินานด์อดีตกองหลังตัวเก่งของทีมก็ได้เผยข้อความที่อาจจะทำให้แฟนผีมั่นใจในฝีมือของเซนลัมเมนส์ขึ้นมาบ้างหลังจากที่เขานั้นได้เผยข้อความที่ตีโบกูตัวจอมหนิบของทางเรอัลมาดริดและก็มือหนึ่งทีมชาติเบลเยียมคนปัจจุบันกล่าวชมนายด่านวัย23 ปีรายนี้เข้ามาด้วยครับว่า ติโบกูตัวเขาส่งข้อความมาเพื่อบอกผมเกี่ยวกับเซนลัมเมนส์เพราะว่าเขาน่ะเป็นนักเตะชาวเบลเยียมเหมือนกันเขาแค่ให้ข้อมูลล่วงหน้าว่าเขาเป็นอย่างไรเขาบอกว่าเซนลัมเมนส์น่ะเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์ที่ยิ่งใหญ่แน่นอนว่ายังไม่มีประสบการณ์มากนักแต่เขาคิดว่าสไตล์ของเขาจะเข้ากับพรีเมียร์ลีกได้ดีเพราะมีร่างกายสูงใหญ่ดังนั้นการแนะนำจากหนึ่งในผู้รักษาประตูที่ดีสุดในโลกอย่างตีโบกูตัวผมก็ต้องรับมันไว้สิผมเห็นหลายคนพูดถึงเรื่องพรสวรรค์ของเขาแต่ปัญหาก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะสามารถรอให้พรสวรรค์นั้นพัฒนาไปได้มากน้อยแค่ไหนกันล่ะ มาต่อกันที่อีกหนึ่งบทสัมภาษณ์จาก Axel Blizzard นักข่าวอาวุโสจาก Headless New Belgium และเรียกได้ว่าช่ำชองมากๆกับนักเตะจากลีกนี้ครับเดี๋ยวเจ้าตัวนะออกมายกยอพร้อมกับมั่นใจว่าเซเนอร์ลาเมนส์มีดีพอที่จะขึ้นมาแย่งตำแหน่งมือหนึ่งในทัพปีศาจแดงได้อย่างแน่นอน เพราะว่ามีคุณสมบัติครบถ้วน ส่วนเรื่องที่น่ากังวลก็มีแค่เรื่องความกดดันที่เขากำลังอยู่กับทีมชั้นนำอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเท่านั้นครับว่าเขาน่ะจะรับมือกับมันได้ดีแค่ไหนโดยต่อเรื่องนี้ครับทาง Axel Blizzard ได้ให้สัมภาษณ์ผ่านทาง BBC ว่า เซเนอร์ลาเมนส์คือหนึ่งในผู้รักษาประตูที่มากความสามารถคนหนึ่งของประเทศเบลเยียม เขาติดทีมชาติชุดใหญ่แล้ว และผมก็เชื่อว่าเขาจะสามารถแสดงผลงานออกมาเพื่อให้คนในสโมสรเห็นว่าเขาน่าสามารถขึ้นมาเป็นมือหนึ่งคนใหม่ได้ ซีซั่นที่แล้วคือการเล่นเป็นตัวหลักปีแรกของเขาที่รอยัลแอนเวิร์ปเขาลงสนามทุกนัด และก็แสดงให้เห็นว่าเขาครบเครื่องแค่ไหน เขามีคุณสมบัติเด่นแบบไหนบ้าง ผมคิดว่าการเซฟลูกยากคือหนึ่งในจุดแข็งของเขาด้วยนะ เขามีเซฟลูกสวยๆให้เราเห็นอยู่ตลอดเวลา ปฏิกิริยาตอบสนองหน้าปากประตูของเขาก็น่าทึ่งด้วย และที่ผมได้ยินจากบรรดาเพื่อนร่วมทีมของเขา มันก็มีแต่เรื่องดีๆเกี่ยวกับเขา โดยเฉพาะผลงานการเซฟประตูในช่วงซ้อมของทีม เขาดูเป็นผู้รักษาประตูที่มีความก้าวร้าวนิดหนึ่ง กล้าเล่นกับบอล กล้าให้บอลเมื่อโดนบีบ เขาใช้เท้าคล่อง และการให้บอลของเขาก็ถือว่าอยู่ในระดับดีด้วย ในบางครั้งเขาก็กล้าจะเสี่ยงออกจากปากประตูเพื่อช่วยทีมต่อบอลดังนั้นส่วนตัวผมแล้วเชื่อว่าเขาจะดีขึ้นกว่าที่เห็นอยู่ตอนนี้อีกมากเลยล่ะ กับที่อังกฤษผมเชื่อว่าเขาพร้อมแล้วนะสำหรับพรีเมียร์ลีก แต่ในตอนแรกเราคาดหวังให้เขามีโอกาสกับทีมรองๆลงไปอย่างซันเดอร์แลนด์หรือว่าจะเป็นเวสต์แฮมก่อน แต่ก้าวที่ยิ่งใหญ่นี้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาเป็นฝ่ายเรียกร้องมันเองเลยเซเนอร์ลาเมนส์มีวุฒิภาวะและมั่นใจในตัวเองสูง แต่เรื่องแรงกดดันที่รอยัลแอนเวิร์ปเนี่ยมันเทียบไม่ได้เลยกับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดังนั้นเขาต้องรับมือกับเรื่องนี้ให้ได้ และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอบค่ำประจำวันที่ 2 กันยายน หากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ